สวัสดีค่ะ อากาศดีมากค่ะ วันนี้พาเดินชมป่านะคะ พาเดินชมป่า อากาศดีมากค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าก็สดใสนะคะ ท้องฟ้าสดใส สดสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นป่าสนนะคะ ป่าสน ป่าสนด้านนู้นนะคะ ป่าสน ป่าสน ป่าหรือว่าที่ เอ่อ เขาไปเก็บเห็ดนะคะ ก็จะเก็บเห็ดในป่าสนนะคะ เก็บเห็ดในป่าสนเยอรมันค่ะ เดินชม ชมป่า ชมเขา ชมดง ชมสวน ชมแมกไม้ นะคะ แมกไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้ใบหญ้านะคะ ต้นไม้ใบหญ้าสวยค่ะ เห็นไหมคะ ชมวิว วิวสวยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มาเที่ยวป่าประเทศเยอรมันเด้อค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวป่า แต่ว่าบ่ได้มาเก็บเห็ด เดี๋ยวมื้อไปเก็บเห็ด จะส่ง วิดีโอให้ดูให้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ ไปดื่มกาแฟก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ